มาถล่มกาชาต่อครับ บอกเลยว่าทุก live stream อ่ะ มันต้องมีเปิดกาชา
มีทุก เบื่อเช้าหมดอะ
เอออ่าดูตัว
เอานะสัตว์เลย เอ้ยเออว่ะเราลืมเลือกตัวป่ะ
เอาเอาเอาไอ้นั่นออกผมลืม เอาอ่า อะไรนะ เอาผมเอาออกแล้ว โอเค
โอเคนะ ป่ะ อ๋อ ไอ้นี่อยู่ไหนวะ
ตัวไหนครับ
ตัวฟาร์มอีกตัวเนี่ยครับ
ตัวหัวเขียวเหรอ หรือว่าตัวไหน
ตัวปืนอ๋ออยู่นี่
ใช่ใช่ผมเอามาใส่แล้วเอามาใส่แล้ว
โทษที อ่าชิบหายแล้วเอาตัวอะไรใส่ดีเนี่ย
เอาไอตัวโจ๊กเกอร์เมื่อกี้ก็ได้ครับ มันเอาไม้ลงธาตุแสง
ไหนตัวไหนครับคุณโจ๊กเกอร์
อ่า ข้างๆแฟนอีอ่ะ
อ๋อนี่ใช่ไหม โอเค ลุยลุย เล่นอยู่กี่เกมเหรอตอนนี้ก็เหลือเกมนี้แหละครับ
นะ
<chuckles>
เวลาชีวิตอย่างอื่นไม่เหลือละ
เล่นเยอะไม่ได้หรอก เออ
มังกรลงถึงด่านไหนแล้ว ชั้นเก้าครับ เออ ผมกำลังคิดว่าหรือว่าเราจะพยายามทำตัว แบบให้ full off ลงมังกรชั้นสิบให้ได้ เพราะปัจจุบันตอนเนี้ย อ่า ตอนที่ผมลง damage อ่าเซอินน่ะ มันโดนมังกรดอกละสองแสน หนึ่งหมื่นใช่ไหมครับ
อืม
เราทำ damage มาได้แบบครึ่งหลอดอะ ปัจจุบันตอนนี้ เลือกเลือกกันไหม ปัจจุบันตอนนี้มันสามแสนแล้วไง ไม่ได้เกลือ
โอ้
อ่า ไอ อ่ะว่าแหละ
อ่ะยังยังดียังได้ใช้ลงมังกร
ผมเห็นดับกลาง เออเออใช้ลงมังกรใช่ใช่
เพราะว่ารอตู้หน้าไม่มีจริง
โอเค
กูว่าตันแล้วไอ้เหี้ยเนี่ย
รู้ไอ้เฮีย เออเออเดี๋ยวคุณเดโบออก ออกไปเปลี่ยนตัวอันนี้หน่อย
ไปเอาตัวออกใช่ไหม
เอาเอาไอตัวอ่าไม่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  อันนี้เราต้องใช้ครับ แต่ว่าไอไอตัวตรงกลางอะตรงกลาง ใช่แล้วก็เอาเป็นไอตัวนั่นดีกว่า หน้าบากอะ ซีกอะครับ ซีกซีกซีก ใช่เราเราหัวเราเน้นทำมังกรไปเลย เพราะว่าถ้าผ่านมังกรชั้นสิบมัน แบบ auto ได้อะมันได้หกดาวแล้วเราแบบสบายเลยไง เราฟาร์มตรงนั้นรัวเลยอะ
เขาส่วนใหญ่เขารอตรงนี้กันนะเราแม่ง skip
สคริปต์
เละเทะหมดอะ
เหนื่อย
เฮ้ย เฮ้ย
อุ้ยอุ้ย
เอา
ใช่ป่าวะ เอ้ย อ๋อ อุ้ยเกลือ
โอ้ยเหี้ยเอ้ย
ตัวเดิม เอ้า งอกเหมือนกัน
บากบากเหมือนกันครับแต่คนละบาก
คนละบากว่ะ
เออเนี่ยคนอื่นคนเอาเห็นไหม skip ไปเลยวะ คนอื่นเขาแบบเขาดูกันนะเนี่ยเนี่ยเขาดูตรงนี้กันนะเนี่ย
ลุ้นเลยอ่ะ
เออเขาลุ้นกันไอ้เหี้ยเราไม่เคยลุ้นเลยอ่ะ
อ่ะเกลือ
อ่าเนี่ยเรียบร้อย อันนี้ อันนี้หนักเลย
หนัก
<chuckles>
ไอ้เหี้ยอันนี้
อันนี้หนัก
ไม่มีเลยคือแม่งหนักจริงอ่ะเพราะโอกาสออกแบบสี่ดาวมันสิบสี่เปอร์เซ็นต์อ่ะ โอ้ยธรรมดา อ่า
โอ้โฮ เบิ้ลเลย
เราทำน้องตายแบบ หกดาวแดงเลยครับ อุ้ยอุ้ยมีมีดวงจันทร์ โอ้ไม่ใช่
<chuckles>
กูก็ลุ้น
โอ้โฮ ตาย ตายน่าจะเกินแล้ว เฮ้ย เฮ้ย ๆ ๆ โอ้ โอ้โฮ โจ๊กเกอร์
ต้องต้องใช้มันทำลงดันแสงไออุปกรณ์แบบ ไอธาตุแสงนะครับ ไม่งั้นไม่ไหวเลย
อุ๊ย
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
มา มาไหมไม่มา
ไม่มาไม่มาไม่มาตัวดำๆใครวะเฮียซิกโอ้โห ทะลุอ่ะเผื่อไปลงไฮด้า ลุ้นไม่ไหวแปดร้อยใบเออ
เออ แปดร้อย ใบ เดี๋ยว เดี๋ยวไม่ได้ทำอย่างอื่น <chuckles> อันนี้เราเอาการันตีไหมครับ หรือว่ายังไง?
ใช่ได้นะ มันแบบเฮีย Seven Knights ไม่ออกเลยว่ะ เราดวงดีอยู่นะแต่มันเป็นสี่ดาวสี่ดาวแบบธรรมดา อ่ะไอตัวนั้นผมก็เลือกมานะไอตัวปืนที่ทำ
เออ
อ่ะ Seven Knights เรียบร้อย
โอ้โฮ ไอ้เหี้ย ขาดตัวเดียว
อีก อีกอีกเฮีย
เช็ค ตัวเดียว
อีกตัวเดียวดิ มีแพ็คอ๋อดูแพ็คเด้งใช่ไหมครับ
ไม่มี เออ ผมดูแบ็คให้ก่อน
อ๋อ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  เราเราต้องไปบวกก่อนถ้าบวก
อา
อ่ามันจะเด้งเลย ใช่ใช่ใช่
มีสิทธิ์นะมีสิทธิ์เด้ง
เออ เต็มไหมนี่
คือมึง Rudy เหรอ? ฮะ อ๋อๆ
อ่า
อ๋อ ตกใจ
แล้วก็แพ็คเด้งไหมหกอ่ะเพราะตัวอื่นมันเด้งหมดเลยนะ ไอ้เหี้ย
พักเข้าโฆษณาสักครู่
ตัดเข้าโฆษณาฮัลโหลเพื่อน
ครู่
ฮัลโหลเพื่อน
สักครู่ครับ
เรียบร้อยดิ ลูดี้หกดาวฟ้าดิ หวังว่าวันนี้จะไม่จอดำอ่ะพูดปุ๊บจอดำเลยครับ จอดำละ สุดเพดานนะดิ ภาคนี้สูงสุดหกดาวลุงหกดาวแดงครับสูงสุดหกดาวแดงตอนนี้เออหรือมันเรียกว่าลุงวะ จอดำอีกแล้ว
อืม
<laughs> คุ้ม สองพันห้าร้อย ไอเนี่ยแม่งมันเกลือ ร้านไหนรับเติมเกม Seven Knights บ้างอ่ะตอนนี้ GameStation Topup รับเติมแล้วนะครับ เดี๋ยวผมส่งลิงก์ร้านให้นะ แต่ว่าอาจจะนานหน่อยเพราะว่าเห็นทางร้านเขาทักมาบอกว่าเติมได้แล้วแต่ว่ามันอาจจะนานหน่อย
อืมใช้เวลานิดนึง
ใช่ใช่
เพื่อความปลอดภัยของ ไอ ดี ทุกท่านเนี่ย
ใช
เราต้องคลีนคลีน
่ คลีนขายสปอนหน่อย นี่ครับ
อันนี้ขายขายขายให้สุดใจแล้วนะเนี่ย
สุดใจ เผื่อใครอยากเติม Seven Knights ผมลืมไปผมปักหมุดร้านให้เลย มา
แตนแตน โอ้โหจบครับรูดี้ เฮ้ย
โฆษณาที่อื่นมีแต่ได้ตังค์โฆษณาที่นี่มีแต่เสียตังค์เออปิดจอดำอ่ะมึงรู้เรื่องเสียเงินแน่นอนอ่ะ รู้เรื่องอ่ะ เรียบร้อย
ไอ้เนี่ย
เรียบร้อยไอดีไม่ติดสถานะปกติผมว่าแม่งได้เปลี่ยนเอา อันนั้นออกอ่ะ เราได้ลองเอาอ่ะเราเราปลดล็อก skill มันตันหมดแล้วเนาะตัวนี้
อาจจะต้อง อาจจะต้องยกโล่ก่อนปะมันไม่ติดสองเถอะมันมันคือไม่ติดเลยปะหรือว่ายังไงผมไม่เข้าใจ
อืม
เดี๋ยวขออ่านก่อน เพราะมันมัน buff skill เนี่ยแต่ skill นี้มันเป็น skill กดใช้ไง
อืม
อืม อ่าใช่ตามสถานะทั้งหมดเลยครับแสดงว่าต้องยกโล่ก่อนเพื่อนเลย
อ๋อถ้าจะแบบ
อ่า
อ่ะ ถ้างั้นถ้าจะเอาเจส
ถ้างั้น
ออกใช่ไหม อ่ะแต้มเราขึ้นด้วยนะ
อ๋อมัน จะเอา ใครตีกูเนี่ย
แต้มกูขึ้นด้วย งง
ใครมาทะลึ่งเนี่ย ดูได้ดูได้ดูได้นี่ นี่เต็มเลย แปดนาทีที่แล้วเนี่ยเขาตีเราเนี่ย เขาตีเราโอ้โหเฮ้ยเชี่ยมัน มึงใครเนี่ยมึงตีแต่กูเนี่ย
ไง มึงล้างแค้นกูเนี่ย
เฮ้ยมันตีแต่เราเนอะเนี่ย นี่ดูดูมันดิ แล้วมันแพ้เราทุกตาเลยนะเว้ย
เออ ขู่เขาหก เขาเอาไอ้สิงโตที่เราอยากได้ปะ เราขาดตัวเดียวเลยนะ หกดาว
อืมอ๋อจากยกโล่แก้สถานะจะเป็นยกโล่กันสถานะแทน
อืม
อืม ลองเปลี่ยนเล็กๆน้อยๆก่อนไหมครับลองเปลี่ยนแค่แบบ
เปลี่ยนตัว
การยกโล่
อ่าอ่า
อ่าเปลี่ยนแค่ skill ก่อนไหม เปลี่ยนจาก
อ่ะลองดูลองดู
เป็น
ยกโลกก่อนแล้วก็เป่าเป่าไฟไหมหรือเต่าสถานะ
ยกโล่ก่อนเลย เป่า เป่านี่ก่อนก็ได้ครับ
อ่า
เพราะน้องมันไม่ติดอยู่แล้วใช่ไหม
ใช่ใช่
เป่านี่แล้วก็ค่อยเป่าไฟที่เหลือเจฟน่าจะคิดเองได้แล้วว่ามึงควรกดต่อ
เออ แล้วแม่งไม่ค่อยฉลาดซะด้วย กูจะ crazy เดี๋ยวกำลังเร่งเวลครับให้เวลสี่สิบเร็วที่สุด การแค่สอง turn ใช่ไหม
ใช่ใช่ก็แค่สอง turn ก็เพียงพอ
อืมฟาร์มเวลเยอะ
กูยกก่อนเลยพับ อ่าทีนี้เราลองดูว่าติดเปล่า
ๆดูความเร็วแม่งสองร้อยสามสิบเก้าอ่ะ
<chuckles> แข็งกูเหรอ
น้ำแข็ง กูไม่ติด
กูไม่ติด <chuckles> กูไม่ติด
กูไม่ติด เออ
เออว่ะ
นี่กูเป่าคืน
เอาดิ
อ่าตาย
เอาดิ
อะไรอีก นี่กูไม่ติดไม่ใบ้ครับเมื่อกี้มันเป็นใบ้ไงไม่ติดใบ้
กูไม่ตาย
น้องมังกรปุ้ง อ้าวกูตายเรื่องอะไรอ่ะ
กูจะตายก็ตรงนี้แหละ เฮ้ยเฮียไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะเนี่ย
ผมว่า เราเปิดก่อน
เหมือนเดิมมาดีแล้ว
ใช่เหมือนเดิมดีแล้ว เพราะว่าเราต้องเปิดก่อนไงเราเน้น damage อยู่แล้วเราเน้นแรงอ่ะไอ้เหี้ยมันเป่าอ่ะ
อ่า อ่าเรียบร้อย
ตาย น้องเราเกิดมาใหม่ ปัง
แม่งไหลสองตัว
อ่าไอ้เหี้ยไหลไหลอีกไหลตัวไหน เออไม่ตายเว้ย
ไหลน้องตีไม่เข้า
เอ้ยตีไม่เข้า อืม ตีติดใบ แตก
นี่มึงเปลี่ยนให้ไวเลย
เหมือนเดิม ไอ้เหี้ยเหมือนเดิมแสดงว่าเราก็รอให้มันแบบยกตัวที่สามอะไรอย่างเงี้ยก็ได้นะ
เหมือนเดิม เหมือนเดิมเหมือนเดิมเลยครับ
อืม
คือถ้ามันรอดก็ยกถ้ามันไม่รอดก็ไม่ยก
เออ
กัน
แสดงแสดงว่าถ้างั้นเราต้องทำของป้องกันให้มันเยอะๆเลย
เออลืมของป้องกัน
ใช่
อ่ะลองลองของเดิมก่อน
เออ โอ้นึกว่ามัน passive แต่มันก็ยังถือว่าดีอยู่ดีนั่นแหละเพราะว่าถ้ามันใช้ปึ้งมาก็คือไม่โดนเลยหลังๆอืมกลายเป็นเสีย damage จากเผาใช่ไหมใช่ใช่เนี่ยถ้าสมมติน้องไอ้นาฬิกาเป่าก่อนนี่คือแบบหายเยอะถ้าน้องเป่า เอสนี่คือ เอสไม่ได้ใช้ skill ไงแล้วเรามังกรเป่าก่อนเลยอะ อ่ะมังกรเราหวดคืนครับ
ไปไป ไปครับ
ดูดิ แล้วก็ turn ต่อไปคือเราแบบรอซ้ำแล้วอะรอแบบ stun อะ ตัวอื่น stun ไม่เท่าไหร่แต่แบบยังไง turn สองเจสก็ไม่ติด stun ไงเนี่ยตายหมดเอาเวอร์นี้อ่ะโอ้โหติดไฟ สามพันสี่สองดอกอ่ะ
หมดหลอดอะ หมดหลอดอะเลือดจากจากเกาะเต็มหลอดจากเกาะขาวเต็มหลอดที่หมดเลยอะทีเดียว
เออ ดูดี้ถ้ามึงรอดก็ค่อยยกโลแล้วกันเนาะ
คุณภูมิคุณภูมิไลฟ์ได้แค่นี้นะ ปวดท้องเข้าห้องน้ำแป๊บนึงครับ
อ๋อได้ครับได้